สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีอีกรอบด้วยนะฮะ รอบดึกวันนี้มาทักทายกันนะครับ ผลการฝึกซ้อมรอบ FP สอง นะครับ จะรายงานกันในคลิปนี้พร้อมกับวิเคราะห์โดยละเอียดนะครับ อาจจะละเอียดมากกว่าในช่วงแรก เอฟ พี หนึ่ง กันนะฮะ ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นกิจกรรมทั้งสองรอบไป พรุ่งนี้ยังคงเหลือกิจกรรมสำหรับ เอฟ พี สาม ในเวลาประมาณ บ่ายสามห้าสิบห้านาทีนะครับ หรือว่าตีไว้ประมาณสักสี่โมงเย็นนั่นแหละนะฮะ จะมีการถ่ายทอด เอฟ พี สาม ซึ่งจะเป็นรอบตัดสินนะครับ ว่าใครนั้นจะหลุดเข้าไปใน คิว สอง ไปรออยู่ สิบ คันแรก แล้วก็อันดับที่ สิบเอ็ด ลงมาถึง ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะต้องไปลุ้นใน คิว หนึ่ง เพื่อที่จะเอา สอง คนขึ้นมาสมทบนะฮะทุกคนอ่ะ เวลาในตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ทุกคนผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ดินฟ้าอากาศก็เป็นใจนะครับในรอบ เอฟ พี สอง เนี่ยนะแม้ว่ากระแสลมอาจจะแอบแรงนิดนึงนะครับ แต่อุณหภูมิก็ถือว่าสูงขึ้นหน่อยนึงนะครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ องศาอุณหภูมิทั่วไปนะ แต่อุณหภูมิพื้นแทร็กนั้นไม่ได้สูงมากมายนะครับ สามสิบหก องศา แต่มันก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้นักแข่งหลายคนก็แทบจะทุกคนนะครับ ก็เอายาง hard ลงไปกดนะครับ บางคนก็เอาไปกดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ อย่างของ Yamaha อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ของ Ducati ก็ในช่วง run แรกๆก็อาจจะยังยังไม่ใช่นะครับ แต่สรุปก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเอา hard นะครับยางเหลืองนะครับยางที่แข็งที่สุดเนี่ยผสมกับยาง soft นะครับ คนที่เร็วที่สุดในรอบนี้นะครับกลายเป็น Ducati ของลูก้ามารินีนะครับคันที่สองฮอเฮมาติน คันที่สามแจ็คมิลเลอร์ คันที่สี่ Marc Márquez คันที่ห้าเอเนียบาสตินินีคันที่หกมิเกลโอริเวล่าคันที่เจ็ดโยฮันซาโกคันที่แปด Fabio Quartararo คันที่เก้า Francesco Bagnaia คันที่สิบแบรดบินเดอร์คันที่สิบเอ็ดอเล็กซ์ลินส์คันที่สิบสองมาริวิญญาเลสคันที่สิบสามอาเรสเอสปาการโรคันที่สิบสี่จอห์นเมียคันที่สิบห้ามาโกเบเชกี้คันที่สิบหกฟรังโกโมเบเดลีคันที่สิบเจ็ดอเล็กซ์มาเคสคันที่สิบแปดโพเอสปาการโรคันที่สิบเก้าคาลคาสโรคันที่ยี่สิบราอูล เฟอร์นันเดสคันที่ยี่สิบเอ็ดเรมี่การ์ดเนอร์คันที่ยี่สิบสองทากากินาคากามิคันที่ยี่สิบสามฟาบิโอดิจานาโตนิโอและปิดท้ายคันที่ยี่สิบสี่ดารินบินเดอร์ครับ มาดู top speed นะครับในรอบ เอฟ พี สอง เนี่ยนะจะเร็วกันได้เท่าไหร่กับทางตรงประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบหก เมตรนะครับ รอบนี้ก็เป็น Ducati นะครับเอเนบาซินี่นะครับกดเวลาเร็วสุด สามร้อยสามสิบจุดห้า นะครับตามมาด้วยแจ็คมิลเลอร์ก็เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ไล่เลียงมาทั้งแบรดบินเดอร์ทั้งฮอเฮมาตินทั้งท็อปกันนะครับ คนที่ช้าที่สุดในรอบนี้กลายเป็น เค ที เอ็ม นะครับของเรมี่การ์ดเนอร์นะครับ สามร้อยยี่ สิบสองจุดแปด ก็ถือว่าห่างกันนะครับระหว่างเร็วสุดกับช้าสุดใน top speed อยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนะครับทุกคน สังเกตได้ว่านะครับ Ducati ก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมของพวกเขาได้อยู่ดีนะฮะก็คือต่อให้ใคร ขึ้นมาก็ตามก็จะผลัดกันอยู่วนเวียนอยู่ประมาณ สี่ห้า รายชื่อนะครับสำหรับ top speed ทางตรงที่บิดกันมาไม่ว่าจะเป็นทางตรงสั้นหรือว่าทางตรงที่ยาวขนาดไหนอย่างไรก็ตามนะฮะ เวลาในตอนนี้ก็เข้า คิว สอง อย่างไม่เป็นทางการนะครับทุกคนเราอาจจะได้เห็นนะครับว่าเอ๊ะทำไมมีสัญลักษณ์รูป คิว สอง เนี่ยรอไว้ จริงๆมันก็รอไว้เพื่อที่จะกันนะครับว่าสมมุตินะว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยในรอบ เอฟ พี สาม เวลาประมาณสักรอบบ่ายของที่นั่นเนี่ยนะครับอ่าไม่ใช่สิต้องบอกว่า <coughs> เป็นรอบประมาณสักสองทุ่ม อ่าไม่ใช่สองทุ่มดิแม่ผมทำไมจำถูกจำผิดนะสงสัยจะง่วงนอนก็เวลาในบ้านเราประมาณสักปลายสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับก็ ถ้ามันฝนไม่มานะฮะ คราวนี้ละฮะก็ เอฟ พี สาม เนี่ยจำเป็นแน่ๆนะครับที่จะต้องแบบว่าแก้มือแต่ถ้าฝนมาก็เรียบร้อยนะครับแต่ไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าแล้วนะครับไม่มีนะครับหายห่วงได้นะฮะ กลัวแต่แดดจะเปรี้ยงขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ อาทีนี้มาดูที่ความเร็วถ้าคิดเป็น sector นะครับในสี่ช่วงกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะค่อยๆวิเคราะห์กันไปทีละประเด็นนะฮะ ทั้งหมดสี่ sector นะครับ sector แรกนั้นคนที่เร็วที่สุดเป็นบาสเตียนินี่นะครับแล้วก็ตามมาด้วยฮอเฮมาตินแล้วก็ลูก้ามารินีนะครับ Ducati นั้นเหมาเลยนะครับใน sector ที่หนึ่งฮะ ส่วน sector ที่สองนั้นคนที่เร็วที่สุดกลายเป็นแบรดบินเดอร์ของ เค ที เอ็ม นะครับตามด้วยบาสเตียนินี่แล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะฮะ โอ้วันนี้ เค ที เอ็ม กับ Ducati มาแรงนะครับใน sector สองฮะมิเกลริเวล่าก็โผล่มาคันที่สี่ได้ ส่วนใน sector ที่สามกลายเป็นลูก้ามารินีนะครับโยฮันซาโกแล้วก็ Fabio Quartararo นะครับยามาฮ่ามาตีตื้นได้หน่อยหนึ่งนะครับใน sector ที่สามแต่ใดๆแล้ว Ducati เองก็ยังคงเรียกว่าแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องครับ sector ที่สี่นะครับกลายเป็นโยฮันซาโกนะฮะมิเกลโอริเวล่าแล้วก็ฮอเฮมาตินแล้วก็แบรดบินเดอร์โผล่เข้ามานะครับ sector ที่สี่ยังคงเป็นของ เค ที เอ็ม ก็จริงเอ่อยังคงเป็นของ Ducati ก็จริงอยู่นะครับแต่มี เค ที เอ็ม เข้ามาแทรกได้อย่างน่าสนใจเราจะได้เห็นนะครับว่า นักแข่งของ Ducati นั้นก็โผล่ไปทุก sector เลยนะครับก็จะสลับหน้ากันไปทั้งมารินี่ทั้งซาโก้ทั้งบาสเตียนะครับทั้ง แจ็คมิลโลเอ่อแจ็คมิลเลอร์นะครับทำไมพูดถูกพูดผิดอยู่เนี่ยขออภัยด้วยนะครับทุกคน อ่ะทีนี้นะครับมาดูที่เวลาว่าเปรียบเทียบกันสักหน่อยนะครับมันช้ามันเร็วต่างกันอย่างไรนะครับใน เอฟ พี หนึ่ง และ เอฟ พี สอง เนี่ยนะฮะในระหว่างช่วงเช้ากับช่วงบ่ายของเวลาที่นั่นที่ลงสนามกันไปนะครับ ผมยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่าพรุ่งนี้ถ้าดินฟ้าอากาศมันเป็นแบบนี้เนี่ยคาดว่าเราอาจจะได้เห็น เวลาที่มันเรียกว่าถูกดีดลงไปกว่านี้นะครับน่าจะมีสองเก้านะฮะทุกคน ตอนนี้ก็คือเร็วสุดนะครับ หนึ่งสามศูนย์นะครับอ่าเร็วสุด ของลูก้ามารินี่ หนึ่งสามศูนย์จุดสอง นะครับก็จะมีหนึ่งสามศูนย์เนี่ยโอ้โหนะฮะอยู่ทั้งหมด สิบสามคันครับ ไล่ตั้งแต่ลูก้ามารินี่ หนึ่งสามศูนย์จุดสอง นะครับมาจบที่ อาร์ เอส เอส ปาการโรนะครับ หนึ่งสามศูนย์จุดแปด ฮะ นอกนั้นก็จะเป็นหนึ่งสามหนึ่งหมดเลยนะครับนอกจากดารินบินเดอร์ในคันที่ยี่สิบสี่นะครับที่เป็นหนึ่งสามสอง เวลาก็ถือว่าใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับ เวลา สังเกตดูนะครับว่าจะมี หนึ่งสามศูนย์จุดสาม เนี่ย ถึงสี่คนเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่แจ็คมิลเลอร์ Marc Márquez นะครับเอเนบาสเจนินี่มิเกลโอริเวล่านะฮะโอ้โห พวกนี้หนึ่งสามสามนะครับแล้วก็ มี หนึ่งสามศูนย์จุดสี่ เนี่ยถึงห้าคนอ่าถึงถึงห้าคนครับ เห็นไหมครับว่าเวลามันเบียดกันไปมากๆจริงนะครับนั่นบ่งบอกถึงว่าความเข้มข้นในรอบเอ่อการฝึกซ้อมในรอบ qualify เนี่ยนักแข่งทุกคนทราบกันดีทีมงานทราบกันดีครับยิ่งสนามนี้เป็นสนามที่ แซงกันยากอยู่แล้วนะฮะจังหวะที่จะต้องแปะที่จะต้องอะไรกันมันมีด้วยความที่ track มันอาจจะไม่กว้างนักนะครับ คือซ้ายขวาเนี่ยซ้ายไปขวาเนี่ยแค่สิบสองเมตรเท่านั้นเอง character ในแบบนี้นักแข่งคนไหนที่อาจจะแบบว่าทำ grid start ได้ดีในพรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ย ก็มักจะเรียกว่าสร้างความแตกต่างได้ง่ายอาจจะไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องพยายามมากนักกันประมาณนั้นนะครับ อาทีนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของ เอ่อ Red Page กันก่อนดีกว่านะครับในการฝึกซ้อมนะจะไม่ได้ไล่เรียงไปทั้งหมดขออภัยด้วยนะครับเช่นเคยนะฮะเวลามีจำกัดครับ เอาเรามาดูคนที่เร็วที่สุดในโดยรวมกันนะครับลูก้ามารินี่หมายเลขสิบนะครับของ วี อาร์ สี่สิบหก เนี่ยนะครับ ลูก้ามารินี่ก็ซัดไปทั้งหมดสาม run เลยนะครับ run แรกนั้นก็เอายางใหม่มานะฮะเป็นยาง hard แล้วก็ medium นะครับ หน้าเป็น hard หลังเป็น medium ยางใหม่ทั้งคู่ครับ แล้วก็ลงไปซัดทั้งหมดเก้ารอบนะครับแต่เวลาของมารินี่นั้นก็ถือว่าไม่นิ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะแกว่งอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นใน run แรกเนี่ยก็คงจะไม่เน้นเรื่องของเวลาหรือเปล่าไปลองอะไรไหมนะฮะ อ่าพอมา run ที่สองนั้นก็ยังคงเอายางชุดเก่านะอ่ายางเอายางเก่ามาแต่มีการเปลี่ยนนะครับน่าจะไปเอายางเก่าตั้งแต่รอบที่ผ่านๆมาก็คือ คราวนี้เป็น medium ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะฮะ แต่เวลาของมารินี่พอใส่ยางเก่าเข้าไปก็ถือว่านิ่งอยู่ถ้าไปตัดอีกรอบหนึ่งที่หลุดไปนะครับเขาสามารถที่จะกดหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยต่อเนื่องกันได้หลายรอบนะครับมีเพียงโผล่มาหนึ่งสาม หกจุดเก้า ไม่แน่ใจว่าไปหลุดอะไรนะครับในตรงนั้นแต่ก็ถือว่า ดีขึ้นกว่า run แรกอย่างชัดเจน ทีนี้มา run ที่สาม run สุดท้ายเนี่ยก็เอายางใหม่มาลงเลยนะครับก็คือ medium กับ soft ฮะ อันนี้ก็คือกดเอา Flying Lap นะครับก็ซัดไปทั้งหมดห้า ห้ารอบนะครับใน run นี้ก็ถือว่า ทำเอาแค่นี้เอา Flying Lap นะครับเอายางใหม่มากดในในแบบนี้ก็เลยทำให้ได้เวลาที่เร็วที่สุดก็คือ หนึ่งสามศูนย์จุดสอง นั่นแหละแต่ถ้าเป็นรอบอื่นก็เรียกว่าแกว่งพอสมควรนะครับเดี๋ยวไล่เรียงไปสัก สี่ห้า คนก่อนนะครับก่อนที่จะมา วิเคราะห์โดยรวมนะฮะว่า Red Pet ใครนั้นเหนียวใครนั้นนิ่งนะฮะ อ่ะมาคันไหนอีกนะครับเอาเป็น ฮอเฮมาตินนะครับคนที่เคยคว้า pole ที่นี่เมื่อปีที่แล้วแล้วก็เคยมีโพเดียมด้วยเนี่ยมาตินก็ซัดไปทั้งหมดสาม run เหมือนกันนะครับเริ่มต้นด้วยยางใหม่ก็คือเป็นยาง hard medium นะครับสูตรสำเร็จเลยนะวันนี้ run แรกไม่มีอะไรเลยนะครับก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ก็พอๆกับลูก้ามารินี่นะครับ run แรกก็เหมือนจะเน้นเก็บข้อมูลหรือเปล่า ส่วน run ที่ สองนั้นก็ถือว่าเอายาง เอายางเก่าลงไปกดนะครับก็คือเป็นยาง hard และก็ยาง medium อยู่นะฮะ run ที่สองมาตินทำ Red Pet ได้นิ่งเลยนะฮะทุกคนก็คือหลุดไปรอบเดียวนะครับแต่นอกนั้นก็คือกดมาหนึ่ง สาม หนึ่งอ่อนๆได้หนึ่ง สาม หนึ่งกลางๆได้หนึ่ง สาม หนึ่งไปปลายได้ ถือว่า Red Pet ชัดเจนเลยนะครับเมื่อเทียบกับลูก้ามารินี่ซึ่งก็เอายางเก่าเหมือนกันนะครับลงไปกดใน run ที่สองเนี่ยนะ ส่วน run ที่สามก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือไปเอายางใหม่มากดนะครับสำหรับมาตินก็ใช้ทั้งหน้าเป็น medium หลังเป็น soft สูตรสำเร็จนะครับก็ได้ Flying Lap มารอบเดียวเร็วที่สุดนะฮะแต่โดยรวมแล้วเรดเพชรเราได้เห็นนะครับว่าค่อนข้างจะนิ่งกว่าลูก้ามารินี่อยู่ อ่ะทีนี้มาดูใครต่อไปนะครับ Marc Márquez นะครับวันนี้กดเวลามาคันที่สี่นะครับใน เอฟ พี สอง เนี่ย มาร์คก็ซัดไปทั้งหมดสี่ run นะครับ run แรกก็วิ่งไปประมาณห้ารอบนะครับก็ด้วยยางใหม่นะครับเป็น medium medium นะครับอ่านะฮะจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คนอื่นก็อาจจะเป็น medium เป็น hard medium ใช่ไหมแต่มาร์คในซัด medium medium หน้าและก็หลังเลย เวลาของมาร์คใน run แรกก็ออกมาไม่ดีงามสักเท่าไหร่นะครับนะ เผลอๆเนี่ยก็ อาจจะประมาณลูก้ามารินี่นั่นแหละครับแต่ run ที่สองนั้นเอายาง ใหม่มานะครับก็คือเปลี่ยนเป็นยางหน้า hard นะครับหลัง medium นะฮะแต่แต่ยาง medium เป็นยาง medium เก่า คราวนี้เวลาของมาร์กก็ถือว่าขยับออกมาได้อย่างดีชัดเจนเลยนะครับสามารถที่จะกด หนึ่ หนึ่งสามหนึ่ง กลางๆหนึ่งสามหนึ่งปลายๆได้ดีกว่าลูก้ามารินีแต่ยังไม่ดีเท่าฮอเฮมาตินนะครับ พอมาใน run ที่สามซัดไปทั้งหมดสี่รอบนะครับอันนี้รู้สึกว่าเหมือนมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับก็วิ่งไปอ่าสามรอบครับก็ต้องเข้า pit ไปนะฮะไป เปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนทั้งยางเซ็ตรถมาใหม่นะฮะมาใน run ที่สี่นั้นเอายางใหม่มานะครับก็เป็น เรียกว่าสูตรสำเร็จของเขานะครับอ่าเป็น hard หน้านะครับแล้วก็ยางหลังเป็น soft นะครับหน้า hard หลัง soft สูตรที่มาร์คเคยเทพนะฮะแต่ก็สามารถที่จะกดเวลา flying lap ได้นะครับทำได้หนึ่งสามศูนย์เนี่ยต่อเนื่องกันสองรอบเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โดยรวมแล้ว race pace ของมาร์คก็ถือว่า ประมาณอาจจะ อาจจะเกือบเกือบเท่ามาตินนะฮะแต่แต่ก็ดีกว่าลูก้ามารินี่อยู่ครับ อ่ะทีนี้มาดูใครอีกนะครับ เอาเป็น เค ที เอ็ม ดีกว่านะครับ เค ที เอ็ม วันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมอยู่เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นหัวแถวโอริเวล่านั้นโผล่มาคันที่หกนะครับหมายเลขแปดสิบแปด ซัดไปทั้งหมดก็สาม run เหมือนกันนะครับสำหรับโอริเวล่านั้น run แรกนั้นจัดไปหน่อๆนะครับเก้ารอบด้วยยางใหม่ก็คือเป็น hard medium นะครับ สำหรับ run แรกของ โอริเวล่านั้นก็ถือว่า มีรอบที่เรียกว่าหลุดไปนะครับแต่ก็สามารถที่จะกดหนึ่งสามหนึ่งกลางๆถึงอ่อนๆได้นะฮะ ผมถือว่า Race Pace ใน run แรกใช้ได้เลยนะครับสำหรับ เค ที เอ็ม ในในรอบนี้นะครับ คือ อ่ะก็ถ้าไม่นับรอบที่หลุดไปก็เกือบจะเท่า เกือบจะเท่ากับมาตินเนี่ยนะครับพอพอสูสีกับ Marc Márquez เลยนะฮะ มา run ที่สองนั้นเอายางเก่าลงไปนะครับเป็น hard medium นะครับอ่าชุดเดิมจาก run แรกก็เข้าไปเซตรถออกมาใหม่คราวนี้ออกมาด้วยหนึ่งสามหนึ่ง กลางๆถึงแก่ๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะทำต่อเนื่องกันได้ สามสี่ รอบเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่า พอๆกับ Marc Márquez แล้วกันนะครับถ้าดูดูประเมินดูตรงนี้นะครับไม่ถือว่าไกลห่างกันเท่าไหร่นักนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูที่ใครอีกครับอ่าขออีกสัก สามสี่ คนแล้วกันนะฮะ เอาเป็นอันดับที่แปดแล้วกันนะครับสำหรับ Fabio Quartararo นะครับ เจ้าแฟบวันนี้ก็ซัดไปทั้งหมดสาม run นะฮะก็จะแบ่งออกเป็นก็คือ run แรกกับ run สามเนี่ยวิ่ง long run แบบยาวๆเลยนะครับก็คือแปดรอบเก้ารอบเลยนะฮะแล้วก็มี run ที่สองเนี่ยนะครับก็คือเข้าไปนะฮะเรียกว่าอาจจะไปเจอปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับสุดท้ายก็ อ่า run ที่ที่หนึ่งที่สองนะครับที่ที่วิ่ง long run ขออภัยด้วยนะครับส่วน run ที่สามก็มา Flying Lap ครับสำหรับแฟบ run แรกนั้นเริ่มต้นด้วยยาง hard แล้วก็ medium นะครับสูตรสำเร็จเหมือนกับใครหลายๆคน race pace ของแฟบนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสามารถที่จะกดหนึ่ง สาม หนึ่งอ่อนๆเนี่ยต่อเนื่องกันได้นะครับ สามสี่ รอบเหมือนกันแล้วก็มารอบสุดท้ายก็มาหลุด ผมมองว่า run แรกคนที่วิ่งได้ดีที่สุดน่าจะเป็นแฟบนะครับอ่าถ้าถ้ามองยางใหม่ในใน run แรกนะครับถ้าโดยโดยถัวเฉลี่ยแล้วนะฮะ ทีนี้มาดู run ที่สองนะครับใช้ยางเก่าเป็นไงฮะก็คือใช้ชุดเดิมนั่นแหละก็คือเป็น hard แล้วก็ medium นะครับ คราวนี้กดหนึ่ง สาม หนึ่งได้ สี่รอบติดเลยนะครับอ่าแล้วหนึ่ง สาม หนึ่งกลางๆถึงอ่อนๆนะฮะ แล้วก็มากดหนึ่ง สาม สองได้รอบหนึ่งจากนั้นก็กลับมาหนึ่ง สาม หนึ่ง run ที่สองถือว่าโดดเด่นครับ ถือว่าโดดเด่น อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรพลาดพลั้งนะครับแล้วก็มีพละกำลังที่มันแซงกันได้เนี่ย ด้วย Race Pace ตรงนี้เราได้เห็นนะครับว่าแฟบนั้นมักจะโดดเด่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ยามาฮ่านั้นสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้ใน อาจจะในช่วงต้นฤดูกาลนะครับถึงประมาณช่วงกลางๆอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นปีที่แล้ว แต่ Race Pace ที่นิ่งไม่สามารถที่จะช่วยให้นักแข่งคนนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้เสมอไปซะแล้วนะครับไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวแล้วเพราะว่าถ้ารถคุณไม่มีพละกำลังที่จะเร่งแซงได้เนี่ยนะครับหรือจะเร่งตามเอาคืนเนี่ย มันก็เหนื่อยนะครับคุณก็จะได้ race pace ที่นิ่งในขณะที่คนดูคุณโดนแซงไปแล้วหรือในขณะที่คุณแซงใครไม่ได้เลยแล้วคุณอยู่อันดับที่แปดที่เก้าที่สิบอย่างเงี้ย นั่นก็คือปัญหาของ Yamaha กันนะครับแต่สรุปก็คือถ้าจะเอา race pace เหนียว race pace นิ่งตั้งแต่ไล่รายชื่อมาเนี่ยผมว่าแฟบนั้นนิ่งที่สุดนะครับ run ที่สามก็เอา ยางใหม่มานะครับเป็น hard แล้วก็ soft นะครับอ่ะยางใหม่ทั้งหน้าแล้วก็หลังสามารถที่จะกดหนึ่ง สาม ศูนย์ได้ทั้งสามรอบเลยนะครับมา ก็น่าเสียดายนะครับว่าถ้ามันจะไม่ใช่จุดแข็งของ Yamaha ต่อไปเนี่ย คือแฟบ run ทั้งสาม run เนี่ยเหมือนเหมือนดูดีหมดเลยนะฮะก็คือความนิ่งครับความนิ่งครับ โดยเฉพาะใน run สุดท้ายสามศูนย์ทั้งสี่รอบติดกันด้วยยางใหม่ซึ่งในแต่ละคนหรือว่าคนอื่นก็ทำในส่วนมากก็จะได้รอบเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะแฟนๆ Yamaha ก็คงจะชื่นใจได้ตรงนี้แหละนะครับตรงความเหนียวของของ Race Pace ที่แจกแจงออกไป
เรามาต่อกันที่เป๊คโก้ครับ Francesco Bagnaia นั้นกดมาคันที่เก้านะครับในรอบนี้นะฮะเป๊คโก้ก็ซัดไปทั้งหมดสาม run นะครับโดย run แรกนั้นก็วิ่ง long run แบบยาวๆถึงสิบรอบด้วยยางใหม่นะครับทั้งหน้าและก็หลังก็คือเป็น medium medium คู่เลยนะแปลกไหมฮะ หลายคนจาก Ducati นั้นอาจจะเริ่มต้นที่ยาง hard เลยแต่เป๊คโก้นั้นก็ยังไม่ใจร้อนเอายาง hard ลงไปกดนะครับ medium medium แต่เวลาของเขาใน long run ทั้งสิบรอบถือว่า ค่อนข้างจะแกว่งค่อนข้างจะสวิงนะครับดังนั้นก็เลยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นี่คือสไตล์ของเขานะครับอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับไม่ได้เร่งรีบนะฮะ มาใน run ที่สองนั้นก็เอายางใหม่ผสมยางเก่าคราวนี้เป็น hard นะครับ hard หน้านะฮะแล้วก็ยางเก่ายางดังยางหลังเป็น medium นะครับ ทีนี้ชัดเจนเลยนะฮะสามารถกดหนึ่ง สาม หนึ่งกลางๆไปค่อนไปทางแก่ๆได้นะฮะ สี่ห้ารอบติดกันถือว่าดีงามเลยนะครับเมื่อเทียบกับมารินี่เมื่อเทียบกับมาตินนะครับเทียบกับมาตินนะอาจจะแอบดีกว่าหน่อยนึงเสียด้วยซ้ำแล้วก็รอบสุดท้าย run สุดท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือสี่รอบเนี่ยซัดยางใหม่ทั้ง hard นะครับหน้าแล้วก็เป็น soft ยางหลังยางใหม่ทั้งคู่เนี่ยเอา flying lap มาได้แล้วก็ทำมาคันที่เก้านะฮะ ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าแม้ว่าเวลาของ Francesco Bagnaia นั้นอาจจะไม่ได้ดีงามนัก แต่บทที่จะ final บทที่จะเอาความเร็วยิงเขาสามารถที่จะสั่งได้ในรอบ Flying Lap นะครับและเป๊คโก้เองก็เป็นนักแข่งที่พิถีพิถันนะครับไม่ได้ใจร้อนในเรื่องของตรงนี้ดังนั้นยังคงมี เอ พี สาม ไม่ได้แก้มืออยู่คิดว่าเขาน่าจะมองไปตรงนั้นกันมากกว่าแล้ว Francesco Bagnaia ไม่จำเป็นต้องเอาชัยชนะครับทุกคนนะเขาทำอะไรก็ได้ขอให้จบอยู่ในสัก สิบสอง สิบสาม ใน top เนี่ยในระหว่างนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ว่ายามาฮ่าไม่ว่าแฟบจะเป็นยังไงก็ตามดังนั้นมันจะเป็นความกดดันที่มัน อาจจะแตกต่างจากที่มันผ่านมานะครับแม้เจ้าตัวจะบอกก่อนว่าถ้ามีโอกาสชนะก็จะชนะ แต่ยังไงเสียนะครับการวางแผนการทำกลยุทธ์ต่างๆของผู้บริหารก็คงจะ save ทุกสิ่งอย่างเพื่อไม่ให้ความสำเร็จมันเรียกว่าหลุดลอยหายไปนะครับใกล้จะเรียกว่าคว้าได้แบบนิดเดียวอยู่แล้วเนี่ยนะฮะดังนั้นก็คือเปโก้อาจจะไม่ต้องเอ่อไปบู๊ไปอะไรมากมายนะครับก็คือเน้นเก็บข้อมูลให้ชัวร์ที่สุดว่าตรงไหนมันอันตรายตรงไหนมันเสี่ยงตรงไหนมันเบรกไม่ดี grip ยางไม่ดี อะไรที่มันจะเจอปัญหาในแต่ละช่วงในแต่ละ sector นี่ต่างหากนะครับที่เป็นสิ่งที่เขาน่าจะโฟกัสครับ
มาดูที่อาร์พิเลียครับคันที่สิบสามนะครับวันนี้ อาร์ เอส เอส ปาการโร หมายเลขสี่สิบสี่นะฮะ อ่าสี่สิบเอ็ดครับโอ้ผมจะพลาดทั้งคลิปเลยหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ขออภัยจริงๆครับซัดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะสาม run เลยครับเวลาของเอสปาการโรนั้น รู้สึกว่าจะแอบมีปัญหาเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อยู่หรือเปล่านะครับเจ้าตัวเซ็งๆนะครับแล้วก็ไปพลาดล้มไปด้วยเนาะใน ช่วงแรกๆของการฝึกซ้อมนะครับก่อนหน้านั้น Marc Márquez ล้มไปนะฮะแล้วเขาก็ล้มตามไป รู้สึกว่าใน run แรกนั้นซัดไปทั้งหมดห้ารอบนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับยางใหม่นะครับทั้ง hard แล้วก็ medium ครับหน้าเป็น hard หลังเป็น medium run ที่สองนั้นเอายางเก่ามานะครับรู้สึกว่าเก่ามากด้วยนะครับยางหลังนั้นเป็น medium ตั้งแต่สิบแปดรอบน่าจะเอามาตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยนะฮะ ก็เป็นยาง medium medium นะครับคราวนี้ใส่ medium medium สำหรับยางเก่าของเอสปาการโรนั้นยังไม่นิ่งนะฮะทุกคน โอ้ผมผมว่าน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับเวลานั้นกดได้หนึ่งสามสามนู่นนะฮะหนึ่งสามสามไปปลายนะครับอาจจะช้ากว่า คนอื่นถัวเฉลี่ยในประมาณวินาทีกว่าๆจะได้ซ้ำนะแล้วก็มาหนึ่งสาม สอง อ่อนๆ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่ดีอยู่ครับ run ที่สามนะครับ เอายางใหม่ลงไปกดก็คงจะเน้น flying lap เนาะก็คือเป็น hard soft ครับ หน้า hard หลัง soft คราวนี้ก็ถือว่านิ่งไหมนะครับ ก็ถือว่าไม่นิ่งนะครับ คือพยายามที่จะเน้นนะฮะผมไม่แน่ใจว่าทำไมหลุดไปเยอะจังนะครับเอสปาการโรในในวันนี้นะฮะ รอบที่กดมาได้นั้น ก็คือ เร็วสุดนั้น หนึ่งสามศูนย์จุดแปด เนี่ยนะครับ มันเป็นเวลาที่เร็วที่สุดแค่ชั่วครู่นะฮะ ก่อนที่จะเจอพายุ Ducati โผล่เข้ามานะฮะ สิบ คันเนี่ยโผล่เข้าไป หก คันเลยทำให้อันดับเขาร่วงลงไปที่ สิบสาม เลยนะครับ ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมก็ทำได้แค่อันดับที่ สิบสอง อ่ะมีใครบ้างที่จ้องวิเคราะห์อีกนะครับ อืม ไม่น่าจะมีนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราว่ากันแบบโดยรวมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะฮะว่าเป็นอย่างไรแบบรวบรัดตัดตอนกันไปเลยนะฮะ ในที่นี่ครับก็เป็นสนามที่พวกเราทราบกันดีครับว่าเป็นเป็นสนามวนซ้ายแล้วมันก็จะมีจังหวะที่มันหวาดเสียวที่มันเฉียดฉิวจะทิ่มกันนะครับ Fabio Quartararo นั้นพยายามที่จะเรียกว่าเอา flying lap ที่ดีที่สุดในขณะที่ดารินมินเดอร์นะครับยามาฮ่าอีกคันนะฮะ ไอ เอ็น เอฟ Racing Team เนี่ยอยู่ข้างหน้าเขาเขาก็อาจจะยังไงล่ะเหมือนขับช้าไปนะครับแฟ๊บก็ปาดเข้าไปเลยนะฮะในตรงนี้โอ้โหนะช็อตหวาดเสียวมากเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ไม่ได้ว่าปะทะกันรุนแรงอะไรนะครับ แค่เฉียดกันไปนะฮะคงเย็นวาบไปเลยนะครับในแผง ทั้งขาทั้งตัวฝั่งซ้ายนะฮะในในตรงนั้น ก็โค้งมันมันมันแคบครับ ดังนั้นสถานการณ์แข่งจริงเนี่ย คำนวณได้เลยนะครับว่าไม่ได้แซงกันง่ายๆแน่ๆนะฮะ ลายจะต้องแม่นจะต้องเป๊ะจริงนะครับสำหรับคนที่จะแซงหรือจะต้องรอให้คนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยบานออกจริงๆนะครับไปเสียบทะเลทะล่าเนี่ยอาจจะไปกวาดกันล้มหรือว่าไปแปะไป ปะทะกัน เดี๋ยวก็จะโดนลงโทษโดนอะไรกันไปอีกนะฮะ ความสำเร็จที่มาพร้อมกับเรียกว่าแทบที่จะยึดทุกตำแหน่งของ Ducati นั้น ก็น่าสนใจนะครับว่า สิบ คันนั้นมีค่ายแดงอยู่ถึง หก คันกันเลยเดียวนะก็คือโผล่มา แทบจะทุกเวอร์ชั่นทุกทีมนะทั้งทีม ใหญ่ทีมหลักทีมอิสระนะครับนะ ดังนั้นก็แน่นอนว่า Ducati เองก็คงจะต้องวางแผนวางเกมกันในแบบนี้เพื่อกันทุกความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นะฮะ เผลอๆไม่แน่ครับเราอาจจะได้เห็นนักแข่ง Ducati เนี่ยโผล่กันมาครบทั้ง แปด คนหรือเปล่าครับ ในตอนนี้ก็ขาดเพียงแค่ สอง คนเท่านั้นเองนะจะต้านไหวยังไงไหมนะครับ ในขณะที่ Honda Marc Márquez นั้นไปล้มถึง สอง ครั้งเลยครับทุกคน ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าการล้มของมาร์คเนี่ย อืมเป็นการล้มแบบที่ว่าเจ้าตัวนั้นกลับลุกขึ้นมาแล้วทำเวลาได้ดีฮะ บางท่านบอกแน่พี่ปุ้ยนะครับมาร์คตัวจริงต้องแบบนี้นะต้องล้มเอา limit แบบนี้นะขับแบบว่า clean clean ไม่ต้องล้มเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็น มาร์คตัวปลอม <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับแต่โดยรวมแล้วถึงมาร์คจะล้มไปก็ไม่มีรอบไหนที่เจ็บนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเขานั้นกดเวลาได้ดีมากๆนะครับสามารถที่จะขึ้นมาในกลุ่มหัวแถวได้ทั้งสองรอบกันเลยทีเดียวแฟนๆของฮอนด้าคงจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับในตรงนี้ มาในขณะที่ เค ที เอ็ม นะครับผมมองว่าก็ยังคงเป็นทีมที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างได้เหมือนกันนะฮะตอนแรกนึกว่าจะไม่มานะครับแต่ไปๆมาๆก็โผล่กันขึ้นมาได้นะครับทั้งโอลิเวล่าทั้งแบรดบินเดอร์ ก็ถือว่านานๆครั้งนะครับที่ เค ที เอ็ม นั้นจะสามารถที่จะโผล่กันขึ้นมาได้ทั้งสองคันเพราะว่าส่วนมากจะแลกกันครับคือถ้าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยหลุดเข้ามาอีกคนหนึ่งก็คงจะร่วงไปประมาณนั้นนะครับดังนั้นวันนี้เราได้เห็นโอลิเวล่ามาคันที่หกนะครับแล้วก็บินเดอร์มาคันที่สิบเนี่ย สาวกค่ายส้มน่าจะพอยิ้มกลุ่มกลิ่มในใจได้ว่าได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับ ทีนี้มาในส่วนของทางทีมซูซูกินะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน home race ของนักแข่งทั้งคู่นะฮะ รินกับเมียนะครับโดยเฉพาะนักแข่งหมายเลขสามสิบหกแม้จะกด top speed ได้สูงจนน่ากลัวในช่วง เอฟ พี หนึ่ง เนี่ย แต่พอจะ final กันจริงๆนะครับเวลาของเมียก็ทำได้แค่อันดับที่สิบสี่ในขณะที่รินนั้นทำได้อันดับที่สิบเอ็ดนะครับก็วืดไป แต่ก็ยังคงมีเวลาในการที่จะแก้มือในพรุ่งนี้ เอฟ พี สาม นะครับเวลาประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยนะฮะ ซูซูกิเองในตอนนี้พละกำลังเครื่องยนต์นั้นก็ถือว่า ไม่ได้ว่าเป็นรองสูบวีอย่าง Ducati หรือว่าค่ายอื่นสักเท่าไหร่นะครับทุกคนนะ แม้โดยรวมอาจจะนิดๆนะฮะแต่ถ้าเอาไปเทียบกับ Yamaha แล้วเนี่ยผมผมเชื่อว่าพละกำลังของ จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ ของพวกเขาเนี่ยยังคงไว้ใจได้อยู่ แต่ในพรุ่งนี้เนี่ยจะเจอเอ่อเรื่องของพายุ Ducati นะครับที่เซตรถกันมาดีเหลือเกินนะฮะอ่า คือบทจะสั่งก็เอาให้เร็วได้เลยอย่างเป๊คโก้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับมีช่วงหนึ่งที่มาจากแถวท้ายๆแถวเลยนะครับแล้วก็อยู่ๆก็เวลาโผล่ขึ้นมาหัวแถวได้เฉยนะครับนั่นก็บ่งบอกถึง ความได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซตรถของทีมงานนะครับเรียกว่าข้อมูลของนักแข่งนักแข่งเองก็สามารถที่จะกดเอา flying lap ได้ดีกันทุกคนกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคน อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมคงจะไม่ได้มารายงานในส่วนของ โมโต ทู นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ว่างไม่ได้สะดวกดูเลยนะฮะก็คงจะต้องโพสต์ไว้ใน ชุมชนนะครับแต่ถ้ามันฝึกซ้อมกันเสร็จแล้วเนี่ยผมอาจจะมาแปะไว้ด้านท้ายเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้อีกสักครู่นะครับว่าใครจะมาเป็นอย่างไรนะฮะเราได้เห็นนะครับว่าใน เอฟ พี หนึ่ง นั้น สอง เค ที เอ็ม นั้นร้อนแรงเหลือเกินนะครับ คนที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกได้มากที่สุดในตอนนี้ก็คือออกุสโต เฟอร์นันเดสนะครับด้วยคะแนนที่นำอยู่ประมาณ เก้าจุดห้า แต้มเนี่ยในขณะที่ไอโอกุระในขณะที่ก้องสุเกียรติจันทรานั้นแม้ผลงานจะไม่ได้ขึ้นหัวแถวแต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสำหรับ เอฟ พี หนึ่ง นั้นยังคงใช้ได้อยู่นะฮะทุกคน อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมอาจจะมีพอดแคสต์มาในช่วงเช้าๆหรือสายๆนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะต้องไปที่ท้องทุ่งเหมือนเดิมนะครับในในแต่เช้าตรู่พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไป นู่นนะครับไปไปทำพอดแคสต์นะครับว่าสัมภาษณ์ก่อนแข่งเป็นสัมภาษณ์ก่อนซ้อมหลังซ้อมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับนักแข่งเปิดใจว่ายังไงบ้างถ้าคืนนี้ผมเขียนทันผมไม่รู้จะเขียนทันหรือเปล่านะครับก็เริ่มที่จะง่วงเหมือนกันนะตั้งแต่กลับมาอยู่ต่างจังหวัดก็ อาจจะปรับเนื้อปรับตัวในการนอนดึกยังไม่ได้นะครับสถานที่อะไรต่างๆมันมันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปนะครับบรรยากาศเนี่ยผมก็เลย เรียกว่าอาจจะทั้งเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่นะฮะหลายๆท่านก็คงจะพอทราบปัญหาทราบอะไรของผมในส่วนนี้กันอยู่นะครับทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้ผมมีไอเดียนะครับในในวันนี้ว่าผมอยากจะทำการไลฟ์สดนะฮะถ้าใครจะฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากเราไม่ได้เจอไลฟ์สดกันมานานมากนะตั้งแต่ที่ผมย้ายมาจากชลบุรีมาอยู่ที่นี่เนี่ยผมก็ไม่เคยไลฟ์สดเลยนะครับก็ด้วยปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างแต่พรุ่งนี้ผมจะลองซ้อมไลฟ์สดดูแล้วถ้ามันเป็นไปได้ถ้าผมเตรียมตัวทันเนี่ยวันอาทิตย์ผมอยากจะฉลองนะครับในส่วนของ ตำแหน่งแชมป์โลกก็คงจะตัดสินกันเวลาประมาณสามทุ่มเนี่ยผมอาจจะทำบรรยากาศแคมปิ้งนะฮะก็คืออาจจะรอบกองไฟแล้วก็อาจจะ พูดไปนะครับกินไปดื่มไปย่างเนื้ออะไรไปก็ว่าอย่างนั้นนะครับนั่งเล่นเพลงดีดกีตาร์อะไรเงี้ยเหมือนบรรยากาศไปไปออกแคมปิ้งนะครับไป อะไรทำนองนั้นนะไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาให้ ข้อมูลให้ข้อแนะนำได้นะครับโดยเฉพาะในสายแคมปิ้งทั้งหลายผมเชื่อว่าน่าจะมีอยู่เยอะนะครับที่ติดตามกันมาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปลอง ดูสถานที่ดูอะไรก่อนนะครับดูเช็คความพร้อมก่อนว่าจะทันไหมกับสองวันจากนี้ใจก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันยาวๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนี่นานมากนะฮะอ่ะคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีคลิปนะครับเฉพาะกิจคลิปพิเศษหรือว่าอาจจะมีรูปถ่ายมีข้อมูลมีอะไรมาคุยในเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องแคมปิ้งกันนะครับทุกคนครบไม่ครบอย่างไรขออภัยนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะฮะ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ